เรื่องของเรื่องก็คือประเด็นมันมีคำถามอยู่ว่าเบื่อกันหรือยังหนังซูเปอร์ฮีโร่
เออ
เบื่อยัง
เบื่อ
เบื่อยัง
ไม่เบื่อจะไปเบื่อทำไม
ไม่ไม่เรา
เราควรรู้ว่าเราอยู่ในยุคสมัยไหน
น
เราเราไม่เบื่อหร
เอ
ะ
อกเพราะเพราะทุกวันนี้เราก็ดูหนังสลับ
อ
mood tone ดูไปดูหนังฆาตกรรมบ้างไปดูอะไรบ้างซึ่งสลับโหมดไม่ทันเลยนะตอนเนี้ยว่าเฮ้ยอารมณ์นี้อยู่ใน
อืมอืม อืม อื ม
setup ของ adventure อยู่พอไปดูหนังดราม่าปุ๊บเดี๋ยวขอคุมสติแป๊บหนึ่งก่อน
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
คือไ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 อหัวข้อวันนี้ที่เราพูดกันคำว่าเบื่อหรือยังหนังฮีโร่เนี่ย
อืม
ไม่ใช่แค่เป็นประเด็นที่เราเอาตั้งขึ้นมาแล้วเป็นคำนี้นะ
อืม
มันเคยมีผู้กำกับคนหนึ่งพูดมาแล้วว่าเบื่อหรือยังออกมาถามพวกหนังฮีโร่เนี่ย
อืม อืม
อือฮึ
นั่นคือพี่เจมส์พี่เจมส์เจมส์คาเมรอนแกก็เคยพูดไว้ว่าเออเบื่อหรือยัง
อ่า
แล้วมันก็ยังเป็นคำถามอยู่ทุกวันนี้นะ เพราะว่าหนังฮีโร่มันก็ไม่มีวี่แววว่าจะแบบ
จะหยุดสร้างกันเร็วๆนี้อืม
หยุด หยุดสร้างสักที แม้กระทั่งอ่าสตูดิโอที่รุ่งเรืองที่สุดตอนนี้อย่างมาเวล มันก็ยังมีแผนต่อไปไอดีซีก็ยังไม่
อืม ก็ยังเหมือนเพิ่งเริ่มแผนใหม่เออยังไม่ยอมแพ้
ยังไม่ ยังไม่ยอมแพ้ แม้มันจะแพ้มากี่ครั้งก็ยังไม่ยอมแพ้
อืม นะ
ฉะนั้นเราก็คงจะอยู่กับสิ่งเนี้ยไปอีกนาน ฉะนั้น
ใช่ใช่
มันก็เกิดคำถามขึ้นกับทุกคนว่า เฮ้ย เบื่อกันหรือยังไอฮีโร่เนี่ย
อืม
ทุกวันก็แย่งโรงแบบบางที
แต่ดูเรื่องอื่นก็ไม่มี
อืม
ไม่มี
อ่า
ก็เลยเป็นคำถามว่าเบื่อกันหรือยังล่ะหนังฮีโร่อะอ่ะเหตุผลพี่พี่รู้สึกว่าเริ่มเบื่อแล้วเพราะ
อืม
เราเออถ้าได้ดูถ้าดูโรเซตเดียวอ่ะดูต่อเนื่องน่ะเราก็เบื่อเพราะเราจะรู้ว่าเรื่องมันก็อยู่แค่เนี้ยธรรมะเจ้าชนะอธรรม
อืม
ฝ่ายธรรมะก็ชนะตลอด
อ่า
ฝ่ายอธรรมก็พยายามจะหาเหตุผลของตัวเองแต่สุดท้ายก็ถูกฆ่าอยู่ดีพ
อ่า
ล็อตมันก็อยู่แค่นี้ทุกเรื่องของหนังฮีโร่อะเนาะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืมพอมาดูแต่สำหรับเรามีวิธีการบำบัดไงว่าเราสลับบทไปมาก็มีบ้างก็ได้กินอาหารเจ็ดวันไม่เคยซ้ำ
อ่า อ๋อแต่ก็ถือว่าเริ่มเอียนเอียนละกับหนังฮีโร่ ถือว่าเริ่มไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่ละ
เอ่อถ้าดูในภาพของโรงหนังเจ็ดวันเนี่ย
อืม
มีรสชาติให้ครบอยู่แล้ว ถ้ามันจะมี หนังฮีโร่ให้อยู่อยู่เจ็ด ในในเจ็ดวันมีหนึ่งเรื่องให้เราดูก็โอเค
อ่า
อือฮึ
พี่เริ่มเบื่อยัง
ไม่
เพราะ
เพราะจริงๆไม่ได้เราไม่ได้มองว่าหนังฮีโร่คือหนังฮีโร่นะ คือทุกเรื่องของหนังฮีโร่เนี่ยมันมีความแตกต่างมันมีเนื้อเรื่องซ่อนอยู่ที่มันเป็นดราม่าเป็นเอ่อเป็นหนัง
อ๋อ
thriller การเมืองก็มีมาแล้ว
อ่า
อือฮึ
อย่าง Civil War ก็เป็นอย่างนั้นมาแล้วเป็นหนังดราม่าเต็มๆก็มีเป็นหนังแอคชั่นล้วนๆก็มีเป็นแอคชั่น comedy ก็มี
อ่าอ่า อ่า อืมอืม
คือทุกเรื่องเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่มีความหลากหลายของเนื้อเรื่องอยู่แล้ว
อ่
อือฮึ
แต่โดนตราหน้าว่ามันเป็นฮีโร่กันหมด
า เออ
อ่าถามว่าเบื่อไหมก็คงไม่เบื่อ เพราะว่าถ้าเราคือถ้าเรา
อ่า ถ้าไม่เบื่อคงไม่ซื้อถังป๊อปคอร์นเยอะขนาดนี้
คือถ้าพูดว่ายุค แปดสิบ หรือยุค เก้าสิบ ที่มันเป็นหนังแอคชั่นเนี่ย
อืม
เขาก็เรียกหนังแอคชั่นฮีโร่นะเพราะพวกนั้นคือมันก็เก่งเหนือมนุษย์เหมือนกันนะ
อ่า
ทั้งที่เป็นตำรวจทั้งที่เป็นแบบชาวบ้านธรรมดาเป็นนักผจญภัย
อืม
อ่า
แต่คุณก็ทำตัวเหมือนฮีโร่เหมือนกันนะนะแค่คุณไม่มี
อ่า มา
costume แค่นั้นเอง
เหมือนโรบินฮูดเงี้ยเหรอเป็นฮีโร่
อ่ะอินเดียนาโจนก็ฮีโร่ไปละอ่าช่วยโลกตั้งหลายครั้ง
เออ เออ
อ่าเอาอย่าง Die Hard เองก็เหอะถูกไหมคุณก็เก่งเกินมนุษย์อ่ะคือทุกเรื่องมันมีความเป็นฮีโร่ในตัวมันเองอยู่
เออ เออ
อืม
แล้วตอนนี้มันอยู่ในในโลกของ มาร์เวล ที่ที่มีมี character ชัดเจนขึ้นมี costume เขาเรียกว่าเป็น costume character ขึ้นมาใช่ไหมล่ะ
เออ
มีชื่อของตัวเองในการบ่งบอก character ชัดเจนขึ้นอะไรเงี้ยแต่พฤติกรรมของเขาก็คือพฤติกรรมที่เราเห็นในหนังแอคชั่นหรือหนัง
อืม
ทั่วไป
ทั่วไปอยู่แล้ว
อื
อ่า
มเหมือนกับว่าเป็นเป็นหนังแอคชั่นที่แค่มีพลังวิเศษ
ใช่ใช่
แต่ว่าก็เหมือนก็เป็นแอคชั่นเหมือนเดิม
เป็นแอคชั่นเหมือนเดิมอ่า
อ่า สำหรับผมเนี่ยต้องบอกงี้ว่าผมเป็นเด็กยุค เกิดประมาณเก้าสิบน่ะ
อืม
อืม
การที่ จะเป็นยุครุ่งเรืองของเก้าสิบจ๋าๆอย่างเช่น Die Hard พวกคนเหล็กคนเออพวกอะไรพวก
ไอบีโฟ
อืม
นั้นอ่ะจังหวะที่ผมโตมาแล้วพอจะดูหนังอินและรู้เรื่องกับมันเนี่ย
ก็ไม่เจอซูเปอร์ฮีโร่เลย
เออมันก็กลายเป็นว่าเริ่มเข้าสู่อ่ะอย่างเช่นสไปเดอร์แมนก็เป็นช่วงปีสองพันหนึ่ง สองพันสองหรือช่วงนั้นป่ะ
อืมตอนวันสอง
ใช่มันเป็นยุคที่ผมดูหนังรู้เรื่องพอดีอะ
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าไม่ enjoy กับหนังพวกพวกเก่าๆอย่างเช่น Die Hard พวกอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่
อืม
enjoy นะ Star Wars ไม่ใช่ไม่ enjoy นะ แต่แค่เรารู้ถึงถึงความดีงามของมันแต่ไม่ได้อินความเป็นแบบหมู่มวลแบบว่า
อืม เนี่ยไม่ได้สัมผัสครั้งแรกของมันเลย <laughs> เออ
ไม่ได้สัมผัสวัฒนธรรมนั้นน่ะไม่ได้สัมผัสวัฒนธรรมนั้นน่ะ
อืม
แต่ช่วงเนี้ยมันก็เป็นวัฒนธรรมแบบหนึ่งเหมือนกับตอนที่ Star Wars บุก
ใช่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 
เหมือนกับตอนที่ Die Hard คนเหล็กอะไร
น่า
บุกมันก็มันก็คงเป็นช่วงพายุของหนังฮีโร่ที่กำลังเข้าก็ถือว่าเป็นนาบหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ควรจะควรจะไม่รู้จะผ่านไปเมื่อไหร่นะแต่ก็แค่แบบว่าก็ยัง
ใช่ใช่ อ่า
enjoy อยู่
ใช่
ยัง enjoy อยู่ยัง enjoy
มันก็ถามว่าถึงจุดสูงสุดหรือยังเราก็ยังไม่รู้นะ
เออ
เออเพราะว่าความนิยมมันไม่ได้ตกลงเลยถูกไหม คือถ้าพูดพูดบอกว่าเออยุคนี้เป็นยุคของมาเวลนะยุคหนึ่งคือยุคของ
อืม
Star Wars
อืม
ถ้านับย้อนไปอ่าตอนที่ Star Wars เข้าฉายใหม่เลยปีเจ็ดเจ็ดหรือภาคสอง Empire Strikes Back เนี่ยมีคนไปยืนต่อแถวหน้าโรงแบบเป็นร้อยๆเป็นพันๆคนเนี่ย
อ่า
อ่าซึ่งมันก็ไม่ต่างสมัยนี้คือโอเคมันไม่มีการยืนเข้าแถวแล้วมันซื้อออนไลน์กัน
เออตอนเออ
เออแต่มันก็มีปรากฏการณ์ที่แบบว่า
ฉายยันเที่ยงคืน
มีคนจองออนไลน์ในล่วงหน้าแบบเป็นเดือนเต็มสามห้าหกวันแรกนี่เต็มกันหมดแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต่างกันแค่วิธีการต่างกันแค่นั้นเอง
เออ เออ เออเออเออ เออ
เออมันก็เป็นยุคเป็นยุคไปแต่ถ้าถามว่าเมื่อไหร่มันจะเลิกก็คงต้องอยู่ที่คนดูแหละ
อืม
เราตอนนี้เรากำลังพูดอยู่ว่ากระแสการทำเงินสูงสุดมากกว่า แต่เราคิดว่ามีคนอีกหลายกลุ่มที่ดูหนัง อ่าดราม่าดูหนังชีวิต ดูหนังสารคดีอยู่ที่มันก็ถ้าดูเจ็ดวันเนี่ย
ใช่ ใช่
เราจะเห็นว่ามีมีหนังอยู่หลากหลายมาก ลองดูหนังหลายๆอย่างดูแล้วมันจะไม่เบื่อหนังประเภทนี้ไง
อืม
ไม่มันก็เป็นช่วงแหละคือถ้าพูดถึงฮอลลีวูดเนี่ย
อืม
ก็คือ Money Talk อะอะไรก็ตามที่ทำเงินอ่ะเขาก็จะสร้างอยู่เรื่อยๆ
อืม อ่า
ถ้าย้อนกลับไปเลยนะเมื่อก่อนหนังคาวบอย ยุคเริ่มแรกของฮอลลีวูดคาวบอย
อืม
คาวบอยได้มีกันยี่สิบสามสิบปีเหมือนกันนะห้าสิบปีห้าสิบปีได้นะ
เออ เออใช่ยุคนึงจะมีหนังคาวบอย
ตั้งแต่ยุคเริ่มมีฮอลลีวูดอ่ะปีหนึ่งพันเก้าร้อยกว่ากว่าเออหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบไล่มาจนถึงยุคหนังปีพันห้าร้อยห้าสิบ
เออ ทำหนังคาวบอย
ยุคเจ็ดสิบยังมียังมีการแบบ อะไรเขาเรียกว่า reboot ตัวเองอ่ะเปลี่ยนแนวจากคาวบอยที่แบบเป็นคาวบอยก็โดนเรียกว่าเป็น
เออ
อื
ฮีโร่นะเออ
ม
อืม
จนกระทั่งเป็นเป็น anti-hero ขึ้นมาในยุคเจ็ดสิบที่เป็น
เออ เออ
หนังสไตล์คลินต์ อีสต์วูดที่เป็นแบบ anti-hero เป็นเขาเรียกว่า spaghetti western อะไรเงี้ย
เออเออเออ เออเออ
ซึ่งก็เปลี่ยนรูปแบบมามันก็ยังได้รับความนิยมอยู่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบปีต่อมานะ
เออ
ยุคห้าสิบเองอ่ะมันก็มีกระแสหนังเขาเรียกว่าหนังหนัง film noir
เออ
หนัง
อืม
หญิงโฉดชายชั่วในเมืองโสมมเนี่ย
เออเออ
ยุคนั้นเนี่ยก็สร้างกันเกือบยี่สิบปีนะที่จะมีหนัง
อืม
film noir เยอะมาก
เออ
หนังที่แบบหักเหลี่ยมกันมาเฟียแก้แค้นล้างแค้นธุรกิจเถื่อน
เออ เออ
อะไรเงี้ยมันก็ได้รับความนิยมมากอยู่ช่วงหนึ่งพอยุคแปดสิบ เก้าสิบก็เป็นหนังแอคชั่น
แอคชั่น
คู่หูอ่า
คู่หูสายลับ
สายลับ action comedy อ่ามันก็กิน
เออ เออแม่งอยู่ยุคเนี้ย
มันก็กินเวลาประมาณยี่สิบปีเหมือนกันนะ
เออ
ถามว่า ปัจจุบันนี้มีไหมก็มีแต่มันไม่ได้รับความนิยมเท่ายุคนั้น
เออ อ่าแน่นอนแน่นอนแน่นอน
อ่าปัจจุบันก็คือหนังซุปเปอร์ฮีโร่
ก็เลยว่าตอนเนี้ยมาเวลเขามีไทม์ไลน์ใหม่ๆบ้างไหม
มีเขาก็ประกาศสร้างต่อไปแล้ว
เออ เขาคงวางแผนไว้
ล่วงหน้าเยอะมาก
ฉะนั้นเตรียมตัวได้เลยว่าเราก็คงอยู่กับ
<laughs> เออ เซตใหม่จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันเออ
แล้วเราก็คงจะอยู่กับหนังฮีโร่อย่างนี้ต่อไป
เออ ก็จริงๆจนกว่ามันจะไม่ทำเงินนะ
มีความอึดอัดบ้างไหม
ไม่มีนะคือไอ้หนังมันสนุกอ่ะโอเคอย่างอย่างมันก็อยู่พิสูจน์มาแล้วว่าถ้าคุณทำไม่ work อ่ะมันก็ตาย Fantastic Four เนี่ยก็โผล่มาในช่วงบูมของมาเวลเหมือนกันนะแต่หนังมันด้วยความที่มันไม่สนุกมันมันไม่
แต่ก็
work เนี่ยหนังก็โดนด่าแล้วก็ไม่ทำเงิน
อืม
เล่นเอาบริษัทเกือบเจ๊ง
เออเออเออ
Dark Phoenix เองก็ได้รับคำปฏิเสธจากคนดูมาแล้วว่าเราไม่ชอบแบบนี้
อ่
อืม
คุณทำคือคุณอย่าเอาหนังฮีโร่ทั่วดาดดาดมาขายเรา
า
เราก็มีความคิดที่เราจะไม่ซื้อก็มี
เออ อ่
อืม
เออ
า
ถ้าคุณอยากจะอยู่หากินกับซูเปอร์ฮีโร่คุณก็ต้องพัฒนาตัวเอง
ทำ ทำดี
เออแล้วเราจะเป็นเหยื่อคุณเองเออ
ๆอ่าซึ่งอืมเราก็คงยังจะเห็นหนังมันคลองโรงอย่างเงี้ยต่อไปอะนะหนังที่จะเข้าก็เยอะแล้ว
อืม อืม
ซีรีส์ที่ก็จะจะเปิดกับ
อืม
กับ Disney Plus อีกที่แบบว่าจะแยกซีรีส์ฮีโร่ของตัวเองอีก
ใช่ใช่ อืมอย่างเนี้ยดิสนีย์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีว่าทำอะไรก็ตามที่คนดูอยากดูเขามีการ research ด้วยนะ ว่าเวลาหนังเข้าฉายเรื่องนี้เนี่ยใครดูบ้างลูกค้าเขาเป็นใคร
อืม อืมอืมอืม
แล้วเขาก็ทำตอบสนองความอยากดูของคนโมเดลเขาอาจจะอำมหิตบ้างที่แบบว่าตัดความความอะไรนะความคิดสร้างสรรค์ของคนทำบ้างก็เถอะแต่ว่าเขาก็จะรู้ไงว่าอย่างเงี้ยกูได้ตังค์อย่างนี้
อืม
limit มันอยู่ตรงไหน
กูเอออย่างนี้กูไม่เอาอะไรเงี้ยเออมันก็สุดท้ายก็อย่างที่บอกแหละฮีโร่จะตายก็ต่อเมื่อคนเลิกดูแค่นั้น
เออแต่ว่าผมผมเชื่อว่าลองลองนึกย้อนกลับไปทุกคนที่ดูอยู่ก็ลองนึกย้อนกลับไปว่าถ้าบอกว่าเบื่อรึยังหนังฮีโร่อะ
อืม
ถ้ามีคำถามเนี้ยผมคิดว่าแสดงว่า สิบปีที่ผ่านมาหนังฮีโร่ไม่เคยเปลี่ยนขนบ แต่ผมรู้สึกว่าสิบปียี่สิบห้าปียี่สิบปีที่ผ่านมา มันมีการเปลี่ยนแปลงในการเล่าเรื่อง
ในการ
อืม
ในการ
สร้าง
อืมอืมใช่ใช่ใช่
เออในการ message บางอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะฉะนั้น
อืม
ผมรู้สึกว่าตราบใดที่ถ้าเกิดค่ายหนังหรือคนทำทำหนังเกี่ยวกับฮีโร่หรือ
อืม
พูดหนังเกี่ยวกับฮีโร่อย่างเงี้ย มันยังมีอะไรออกมาที่มันใหม่หน่อย
อืม
ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปรับไปเรื่อยๆมันก็ยัง
ใช่ใช่ใช่
มันก็คงน่าจะยังอยู่ต่อไปอะนะคิดว่าแล้ว
เออ ไม่ก็อย่างอย่างเอาของมาร์เวลเองก็เถอะไล่มานะจนถึง Age of Ultron เนี่ยซึ่งรู้สึกเรารู้สึก
อืม
ต้องใช้คำว่าเอียนเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีแนวเดียวกันมาตลอดใช่ไหม
อ่า อ่าใช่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 
ผู้ร้ายอาธรรมธรรมะทะเลาะกับอาธรรมไปเรื่อยอย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนเขารู้ตัวไง
อืม
หลังจาก Age of Ultron เนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนแนว แต่ฮีโร่แต่ละตัวจะมีแนวทางของตัวเองชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น
อ่า
คนหนึ่งก็กัปตันอเมริกาก็แยกไปทางดราม่าหนักๆอ่าทอแยกไปทาง
อ่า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 
comedy อะไรเงี้ย
เออเริ่มฉีกบ้าง
เอ่อ Ant-Man ก็ออกมาทางสายลับเขาพยายามไม่ให้ตัวเองซ้ำเหมือนกันไง โอเคสุดท้ายคุณยังโดนฉาบด้วยความเป็นซูเปอร์ฮีโร่
อืม อืม
แต่ ในใน storyline ของตัวเองเนี่ย
นั้น การนำเสนออืม
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วอย่างสไปเดอร์แมนเนี่ยชัดมาก
อืมอืม เออ
เขาก็ไม่เอาเล่าแบบดราม่าอีกต่อไปแล้วเขามาเป็นรักวัยรุ่นแทนอะไรเงี้ยเออ
เออเออเออ
เรายังเชื่อมั่นว่าสไปเดอร์แมนยังเป็นฮีโร่สายอินดี้อยู่กับชุมชน
เขาต้องไป co กับ Ant-Man ก็เป็นสัตว์เหมือนกัน <laughs> มีทั้งไอ้มดมีเออ
<laughs> มดแมลง
<laughs> มดเป็นอะไร
มดแมลง
มดแมลงอะไรเงี้ยนะ
อ๋อสายสายสัตว์เหรอ
เออสายสัตว์สายสัตว์
ก็คงอยู่งี้นานแหละแล้วใครเบื่อก็อืม
ก็มีอย่างอื่นให้ดูเออ
มีอย่างอื่นให้ดูเพราะว่าตอนนี้
สลับไปสลับ
เอ่อกระแสหนังหลายๆแบบก็กำลังมาแต่แต่ทุกวันนี้แบบว่าแม้ว่าอ่าหนังดิสนีย์ก็เริ่มประกาศทำเยอะขึ้น
ใช่ใช่
แล้วก็หนังเกี่ยวกับชีวประวัติ
อืม
เริ่มเยอะขึ้นอย่างเอ็นวิสเพสลีย์เห็นกลายว่าเดี๋ยวนี้แทบจะได้ดูหนังอัตชีวประวัติแทบจะทุกปีแบบว่ามีหนังหนังแบบว่า
อืม
ใช่ ใช่ใช่
big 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 name นะ
เฮ้ยเอ้ยเรา
Bohemian Rhapsody
อืม
เอลตันจอห์น
เอ้ยมีมีหนังชีวิตที่เป็นเพลงเพราะๆเยอะออกมาเยอะแยะเลยลอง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 ไปดูหนังอีกหลายๆกระแสมันจะได้อยู่กัน
อีริกแคลปตันอะไรเงี้ยอืม
อืม
ทุกหลายๆก็หลายๆ
อีกอันหนึ่งนะที่
หลายๆแนว
อย่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่มาเงียบๆนะมันมาแรงเหมือนกันไอ้จักรวาลผีเนี่ย เออ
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 ใช่ใช่ก็เนี่ยก็มันทำเงินไงมันทำเงินไง
บางคน <laughs> ไอ้จักรวาลผีเนี่ย
เออ
ไม่ต้องใช้เงินเยอะด้วยอ่า
ใช่ การงานสร้างก็เป็นงบน้อย
แต่ละเรื่อง
แม่งหลอกคนดูได้เงินไปเยอะกว่า ถ้าพูดกันตรงๆอาจจะได้กำไรพอๆกับพวกเอเวนเจอร์เลยนะ
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
เออใช่ลง
มันมันมันลงทุนน้อยแต่ได้เยอะ
ลงทุนสิบล้านทำเงินร้อยล้านอะไรเงี้ยเออคิดดูแล้ว
เออ
ตาเอ
กัน อ่ะ
เพราะว่า
ตุ๊กตาเน่าๆตัวเดียวแม่งทำเงินไปเท่าไหร่
ไอ้พวกจักรวาลผีถ้านับดีๆมันอยู่กับเรามา
สิบเป็นสิบปีเหมือนกันเออ
เฮ้ย เป็นสิบปีแล้วนะไอ้พวกไอ้พวก Conjuring หนึ่งตั้งแต่พวกนู้นน่ะอยู่มานานนะแต่เราแค่มันไม่รู้สึกว่ามัน
ใช่ใช่ใช่
fever หรือแบบว่าเป็นที่
เอ อ
Talk of the Town
มึง
แต่
ขนาดนั้น
มึงอยากดูใช่ไหม
มันเป็น subconscious เราอยู่
แต่มันก็ยังเออใช่ใช่มันยังอยู่กับเราทุกๆเวลา
เดี๋ยว มึงอยากดูใช่ไหมเดี๋ยวกูซื้อแอนนาเบลมาวาง
<laughs>
เมื่อกี้มันจะอยู่กันได้ไหม
เออ
อ่ะประมาณนี้ใครคิดเห็นว่ายังไงเรื่องเกี่ยวกับอ่า
อ่า
หนังที่เกี่ยวกับฮีโร่เบื่อรึยัง หรืออยากให้มีฮีโร่รั่วๆ บางคนกับกระแสบอกว่าสร้างแมงปอแมนใหม่หน่อย อัปเกรดมันให้ ซี จี ดีกว่าเดิม แต่ขอเรื่องกว่าเดิมนะ
อ่า <laughs>
ยังไงก็ดูอะไรเงี้ยใครที่คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาครับด้านล่าง
อ่า
หรืออยากให้เราพูดประเด็นไหน
อืม
พิมพ์มาใน Doc หนังก็ทั้งคอมเมนต์ด้านล่างคลิป หรือว่าไปกดไลค์เพจ Facebook Doc หนังก็ไปกดไลค์กันได้ แต่วันนี้ Doc หนังลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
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 ครับ
ฮีโร่